พี่น้องจังหวัดตลาด มาอีกตลาดหนึ่งเลยพี่น้องจังหวัดตลาดก็ว่าเป็นตลาดเราเป็นตลาดริมทางแหละของขายข้างทางของฝากของต้อนนะพี่น้องครับ
บอกตะกี้เป็นตลาดปลายอมรับอยู่ตรงนี้
เนี่ยเป็นที่ผมเคยเกริ่นไว้หัวคลิปมานี่ เป็นโซนปลาช่อนตากแดดปลาช่อนแดดเดียว คือปลาช่อนย่างนะพี่น้องเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเนาะมีฮอดปลารสปลาอย่างเนี้ย
ปลาสดๆก็จะบ่มีติ
อืม มาตอนนี้มาถ่ายรวมเนี่ยไปเลย ถ่ายความนิ่ง
ว่าจะมี
อืม นี่ที่เลยเลยจากไอ้ที่ไปเขาบุรีรัมย์นะพี่น้อง เดี๋ยวขวาจะไปชุมพลบุรีตรงไปกับสตึกบุรีรัมย์ นี่ก็จะมีร้านขายปลาแม่ปลามะลิปลานา โอ้ เดี๋ยวรถ ปลา
ปลาย่างปลาสดก็มีปลาสดก็มี
ปลาช่อนแดดเดียวแม่นบ่ยาย
แมน ขีดละสี่สิบบาท
อะไรเขียด อะไรร้อยบาทเนี่ย
แปดบาท
โอ้แปดสิบบาท
ขีดละแปดสิบ
แปดสิบ <laughs> อันนี้กำลังกำลังมันหมาดนะ อันนี้ปลารสตัวนี้
ขีดละเก้าสิบบาท
ขีดละเก้าสิบบาท โอ้นี่ปลารสนี่ทอดแข็งๆกินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลย
ปลาส้มกับ
อันนี้ปลาช่อน
ปลายางขีดละสี่สิบบาทปลาย่าง
อันนี้ปลาพงปลาป่น อันนี้ยังมัมบ่นี่
นำจ้า ปลากระปุกน้อยใส่ปลาคอเนี่ยปลาคอค่ะ
มัมปลายัง ปลาคอ ใส่ปลาคอ
ใส่ปลาคอ
เป็นสมก็มีพี่น้องเป็นสมเป็นปลาเจ้าที่เฮือนเนี่ย
ปลาเจ้าก็มีต้มปลาก็มี
อืม เป็นสมปลาเจ้า ปลารส ได้ไปยามมือก็ได้นะยายเด้อ ยามมือกันเด้อ หลายร้านอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คือน่าสนใจแท้พี่น้องเอ้ย
ขอนแก่นก็ไปได้
นี่
พ่อต้องไปเป็นมาอย่าง
แต่
จ้า
ปลาอีหยังเนี่ย
ปลาซิวแก้ว
โอ้ซิวแก้วตากแห้ง
แมนอร่อยนึงก็ได้จ้ะ
อืม
ถุงละร้อยก็มี
เป็นไข่มัน
ใส่ใส่ปลาช่อน
เออไข่ปลาช่อนไปต้มยำอ่ะ
อันนี้สด
เออใส่
โอ้
เนี่ย
ปลาช่อนต้มยำ
โหมันก็แซ่บแล้วเนาะ
เออนี่แม่น
อร่อย
โอ
นี่แหละไข่ตัวมูนี่
้
เป็นของฝากของต้อนได้ค่ะพี่
หายากกินยาก
ก็ ขีดเท่าไหร่ขีดเก้าสิบ ขีดละเก้าสิบบาทปลารส
แม่นตัวงามๆอืม
เขียดตรงนี้เราเขียดหน่อย
แม่นค่ะ
เนี่ยเขียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันใส่คือหลายแต่ปลาคอเนี่ย
แล้วก็ก็เป็นปลามาจากกาฬสินธุ์จ้ะ
วากาฬสินธุ์
ค่ะ
ปลาเคลื่อนเจ้
บ่อปลาเป็นเฮ็ดเลี้ยงปลาบ่อค่ะ
อ๋อเป็นปลาบ่อ
จ้ะ
ปลากระแยงก็มีเด้อนี่ปลากระแยง
เรื่องปลากระแยงโอ้มีทุกปลาอยู่ตัวนี้
จ้ะปลากระแยงตัดหัวค่ะ อันนี้แห้ง
ปลารสนี่คือได้คักเนี่ยแม่มันเข้ามาตั้งใส่เนี่ยเข้ามาใส่ปลารส ปลาเลี้ยงเฮือนเจ้เหรอ
ปลารสบ่เลี้ยงนะคะเป็นธรรมชาติของเขมรค่ะ
โอ้ปลาจากเขมรเจ้
แมน ของโตเลซาบค่ะเนื้อที่สี่พันไร่แม่น้ำ
อ๋อ เนี่ยไปรับไหมเลยเห็น
ไปรับยึดด่านของของ
โอ้ไปรับมาจากพุ่นเลย
แม่นค่ะเพราะว่าช่วงหกโมงเช้าเขาจังปล่อยเขมรเข้ามา
โอ
เขาก็ไปรับซื้อเขาเขาผ่านชายแดนมาเขาจะมีตลาดของปลาค่ะเขาก็ไปตั้งแต่ตีสามตีสี่ไปล่อ
้ ตลาดนั่นก่อนช่องจอม
ตลาดช่องจอม
ไก่ไปได้คือ อยากไปเห็นเด้
จากนี่ไปก็ เรียนเกือบสองร้อยโลอยู่บ่
เกือบสองร้อยโลเจ้ สลับปลาแยงเจ้าบ่นั่นเจ้าเอาไปใส่หรอ
นี่นี่นี่
นี่เบิ่งปลาแยงนะโอน
อันเป็นปลากระแยงตัดหัวค่ะ
อันนี้เจ้าว่ามาจากตัวเลสาบเนี่ยแม่นบ่เอามาน้ำกันพุ่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
เป็นปลาแม่น้ำเขา
ปลาแม่น้ำเขาว่าเจ้เป็นแม่น้ำใหญ่เลยเจ้ตัวเลสาบเนี่ย
แม่น สี่พันไร่
ได้ยินแต่ชื่อเนาะ
เสิร์ชเขาไปเบิ่งก็ได้ค่ะโตเลสาบ
อืม มาจากช่องจอมไปรับที่ช่องจอมว่าเจ้
แม่นค่ะ
โอ้ยยัง
ปลาดุก ตากแดด
ปลาดุกก็มี
จ้ะปลาดุกปลาคอแดดเดียวปลาคอย่าง
อืมเดี๋ยวให้ย่างมึงก็ได้ไหมครับว่ามันงามน่าสนใจไหม
จ้ะ กลับมาอุดหนุนเปิดตลาดนี้ด้วยค่ะ
ครับครับครับเดี๋ยวย่างมึงก็ โอ้หลายร้านมากพี่น้อง นี่ปลาช่อนสดๆกบก็มีดิ กบเลี้ยงแล้วเป็นว่าเป็นกบหน้า ปลาอย่างก็ลืมซื้ออีกเลยปลา ปลาซิวแก้ว
จ้ะเป็นของฝากอย่างดีเลย เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกสองถุงข้างใน งามๆเลย
ผสม
ปลาไหลในถังนี่ด้วยค่ะนี่ไม่ค่ะบ้านบ้านเขาบอก
พอ โลเท่าไหร่นี่
ใช่ค่ะ พอโลละร้อยยี่สิบบาท
โลละบาท
ปลาไหลโลละสามโล เรื่องเลยปลาไหลเป็นไซลั่นไซจู่ไหมค่ะพอกับมีเด้อ เรียนค่ะ
เหมือนกันครับ สินค้าครับ ก็จะรับมานํกัน จากหมดเดียวกันเลย
เดี๋ยวนี้จังหวัด
สามหกโล
บุซี่บ่
ปลารส
ตอนนี้ของมันขึ้นแหม มีส่งเก็บเงินปลายทางน้ำเด้อค่ะ
อืม
โอ้เจ้าคือยังทันสมัย
ส่งพร้อม
แมนเก็บเงินปลายทางพร้อมค่ะ
อืม
ไม่ได้ใครเลยค่ะมีปลาลมไม่ได้ใครแค่จะมาพอดี
เพจอีหยัง
มีเพจด้วยเพจอีหยังเอาฝาก
เลย เอ แล้วที่เล่น TikTok
ใน Facebook ใน TikTok
ใน TikTok ก็มี
TikTok อันไหน
ปลาใน TikTok ปลาโหลดมาตากแห้งอันนี้
ปุ้ยปุ้ยเหรอ
แม่จากปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ย
จ้ะ
นี่เพจของคนจะสร้างเลยครับสร้างออนไลน์ได้เลย
มีทรงเก็บเงินปลายทาง
เอาเป็นของ TikTok ทั้งอย่างเนี่ย
เอาบอของ TikTok อย่าเป็นปลาโหลดนาตากแห้ง
อันนี้อดีไลน์
แม่นี่แหละปลา
อันนี้ไลน์
อันนี้ไอรีได้ครับ TikTok ขายน้ำขายอันปลาโหลดนาตากแห้ง
อ๋อบอลหน้าต่างแห่งทรงพร้อม
อันนี้ในเฟซ ส่งเก็บเงินปลายทางค่ะ
ซึ่งมือก็ต้องเป็นสี่เลยพี่น้องขายออนไลน์ขาย นี่เขียดมันจะแซ่บทอด
มีแต่ไข่เลยไทยได้มีแต่ไข่นี่ไข่เต็มท้องเลย
แก้ม อืม
เอาจัก
มันมีไข่พร้อม
เอาจักร้อยหนึง
จ้ะแม่เอา
เอานี่สามกระปุก เป็นยัง
เขียด เขียดนี่รับมาจากไสนี่ ตัวเลขสามเพื่อนบ่
แม่นรับตัวสดเพิ่นมาเฮามาล้างมาหมักมาตากเอาเอง
โอ้มาเฮ็ดเอง อืม โอ้ใจเอาอยู่เลยเนาะก็สิแก้ได้
อันนี้คือหม่ำ แม่น มีหม่ำไข่กับหม่ำใส่
ก็เป็นการมาเบิ่งตลาดริมทางนะพี่น้องครับเป็นตลาดขายส่ง ปลาแห้ง เพราะว่าจะเป็นปลาเป็นเขียดเป็น อ่าปลารส ปลาแยงประเภทปลาอยู่นี่มีเบิดนะพี่น้องครับ นอกจากจะเป็นอาหารแห้งนี่มีอาหารแปรรูปเป็นพวกหม่ำพวกไข่ปลา เป็นพุงปลาช่อนมันก็มีนะพี่น้องปลาสดก็มีนี่ปลาดุก ปลาดุกรับ อันนี้เอาไปปล่อยก็ได้คือเอาไปกินก็ได้นี่ใส่นี่กำลังปล่อยได้นี่ นี่ครับ มันจะมีเพจอยู่นี่อยู่ข้างทางทางที่ไป อันนี้ไปไสก็คือเส้นนี้
สารคามค่ะ
สารคามเนาะ สารคามออกจากสตึก
สารคามก็สตึก
ออกจากสตึกมาก็ประมาณจัก ประมาณสิบกิโลนะพี่น้องบ่ไกลนะ เนี่ยก็จะมี แผงเลี้ยงกันอยู่หลายแผงมาก
ช่วงนี้เป็นปลาเลี้ยงค่ะปลาเลี้ยงโบโบดินธรรมชาติห้องไหมค่ะ
นี่ครับนี่ นี่ อือฮึ
แต่ช่วงเกี่ยวเขาแล้วจังจะเป็นปลาหน้า
นี่ได้สวยมาก
ไหนปลาไหลอ่ะ
นี่ปลาไหลก็มี
ปลาไหลอยู่ข้างในค่ะปลาไหลยางของคนเลย
เป็นปลาที่เพิ่นรับมาจากโตเลซาบครับประเทศเขมรมันไปรับอยู่อำเภอ
ตัวใหญ่เลยปลาไหลหน้ามันใส่จุ่มเนี่ย
อ่าด้านช่องจอมเนาะ นี่ฮะ
ตัวใหญ่แห้ง
เราตัวหน่อยก็ได้
ใส่ปลาไหล
นี่เนี่ยเอาขาวๆเออนั่นแหละ
ถึกท้ายถึกหมดสโลโมชั่นของท่านเมื่อกี้นี่แตกหักมานี่ โอ้เป็นไรวะยังคุย
ไม่บอกภาษาไทย
ลืมตั้งโหมดวิดีโอลงรถไทยเลยนะยันว่าใดก็เลยไทยไม่รอบสอง สวยงามมากพี่น้องฟังพุ่นก็มีขาเข่าไปบุรีรัมย์ก็มีฟังพุ่นแต่ก็สีฟังนี่สีหลายกว่า เป็นจังลาน นะเกียบ
แต่ก็มันเป็นแถบ
ฮะ กบ กดแวะส่งแวะซื้อพวกอ่าลูกค้าเคย ศาสตร์จะไม่ได้จะพูดจะ ครับครับครับ